โครงการปลูกฝังคุณธรรมนำสู่สันติสุขนะครับกับโรงเรียนบ้านหนองไผ่แก้วนะครับโดยคณะของปราสาทสัจธรรมของพัทยานะครับ
เราอยากจะให้ทุกคนรู้จักด้านคุณธรรมนะครับเราจะมาอบรมเรื่องคุณธรรมคุณธรรมคือความดีงามที่ปลูกฝังขึ้นในจิตใจอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามความดีงาม ถูกต้องดังนั้นคุณธรรมและความดีเกิดขึ้นที่ไหนก่อนอันดับแรก ถูกต้อง ใครเป็นนักกีฬาบ้างยกมือมันมีกีฬาหลายประเภทอ่าหนูเล่นกีฬาอะไรลูกหนูชอบเล่นกีฬาฟุตบอลหนูละครับ
ฟุตบอลลูกสาว ฟุตบอลเล่นอะไรอีกเล่นอะไรหนูเล่นอะไรลูก ฟุตบอลมีอะไรอีกปิงปองมีปิงปองไหนคะปิงปอง อ่านี่ปิงปองด้วยใช่ไหม
ไปดูผลงานของเจ้าบีทจุฑาทิพย์มณีพันธ์นักปั่นความหวังของไทยเราในการลุ้นล่าตั๋วไปการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ที่ฝรั่งเศสกลางปีนี้นะคะล่าสุดเจ้าบีททำผลงานได้ดีค่ะไปคว้าแชมป์การแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ
ปีนี้นะฮะ
stage แรกที่ประเทศเวียดนามค่ะ
ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับเสียงเสียงปรบมือต้อนรับพี่บิ๊ทจุฑาทิพย์นะครับนี่นักปั่นจักรยานทีมชาติไทยและเป็นระดับโลกด้วยนะคะวันนี้ให้เกียรตินะทางปราสาทสัจธรรมแล้วก็ ทางโรงเรียนด้วยนะฮะวันนี้ที่โรงเรียนด้วยนะครับโรงเรียนหนองไผ่แก้วนะครับวันนี้พี่มีเวลาที่เราจะพูดคุยกันเรื่องวินัยอย่างที่พี่บอกนะครับเดี๋ยวพี่บิ๊ทกล่าวพูดคุยอะไรกับน้องๆนิดนึงแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนว่าการจะเป็นทีมชาติเนี่ย นะครับมันต้องมีวินัยขนาดไหนแล้วโอกาสที่พวกเราเนี่ยจะเป็นทีมชาติน่ะมันมีโอกาสไหมนะครับอ่านะครับให้เวทีพี่บิ๊ทนะครับโอเค
ก็สวัสดีผอ.แล้วก็อาจารย์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนค่ะเรียกพี่เล่นๆก็ชื่อเล่นคือบีทค่ะชื่อจริงจุฑาทิพย์มณีพันธ์จริงๆแล้วเส้นทางถ้าจะบอกย้อนไปก็ ค่อนข้างยาวไกลแล้วก็ โหดพอสมควรกับชีวิตที่เดินเดินทางมาจนถึงวันนี้ค่ะ
Banana พิวพิว banana พิวพิว banana go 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 เฮ้ย
การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ใครรู้บ้างว่าการให้คือโดยไม่หวังผลตอบแทนคืออะไรรู้ไหมโอเค การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือการให้ให้ให้ด้วยใจลูกให้ด้วยใจ เราให้อะไรเขาแล้วเราไม่ได้อยากหวังสิ่งตอบแทนจากเขา เราให้แล้วเรามีความสุขถูกไหมเออ ใช่ใช่เออการมีน้ำใจการมีน้ำใจคืออะไร
การมีน้ำใจแบ่งของให้เพื่อน
อ่าการแบ่งปันถูกต้องอุ้ยเก่งกันทุกคนเลย
ช่วยเพื่อนทำเวร
อ่าช่วยเพื่อนทำเวรอ่ะ
ช่วยเพื่อนถูบ้าน
โอ้ยเก่งมากเนาะการมีน้ำใจคือการแบ่งปันสิ่งดีๆการมีน้ำใจแล้วก็มีการอะไรการมีเมตตาการมีเมตตาอยู่ในในกลุ่มใกล้ๆกันคืออะไรลูกการมีเมตตาคืออะไรอ่ะการมีเมตตาคือการปรารถนาดีและห่วงใยเพื่อนเนาะเหมือนกันการแบ่งขนมให้เพื่อนๆมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือความกตัญญูการรู้จักตอบแทนบุญคุณผู้อื่นนะผู้มีพระคุณคนที่ช่วยเหลือเราไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วยสิ่งของอย่างเพื่อนช่วยเราเนี่ยแค่คำว่าขอบคุณ ก็คือ มีความกตัญญูต่อเขาค่ะความรู้สึกเนาะความรู้สึกที่เราขอบคุณเขาที่เขาช่วยเหลือเรา
นี่ชื่อกลุ่มอะไร ดิน อันนี้เดี๋ยวทำท่าให้พี่ดูหน่อย ดี ดูเก่งมากอารมณ์ทำท่าไง ลมโอเคฐานนี้ชื่อฐานแห่งความสามัคคีและความแตกต่างเดี๋ยวพี่จะตั้งโจทย์ให้น้องๆนะลูกช่วยกันเอาเลโก้เท่าที่มีต่อเป็นรูปร่างชิ้นเป็นรูปร่างอะไรก็ได้แต่ขอเป็นชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ๆต่อกันด้วยความสามัคคี present ให้พี่ฟังหน่อยรูปนี้มันรูปอะไรลูกต่อเป็นรูปอะไร ปราสาทเพราะอะไรหนูถึงต่อเป็นรูปปราสาท มันเหมือน
มีกำแพงอันนี้เป็นกำแพง
กำแพงเป็นหอ หนูรู้ไหมลูกว่าทำไมหนูถึงตอบเป็นรูปปราสาทได้
มีความสามัคคี
เพราะมีความสามัคคีใช่ไหม ใช่แล้วแต่แล้วเลโก้แต่ละตัวมันเหมือนกันไหมลูก
ไม่เหมือน
เพราะเรายอมรับในความแตกต่างไงลูกเห็นไหมบางอันน่ะที่หนูเอาไปต่อเป็นหลังคามันคืออันที่เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะหนูก็เลยรู้สึกว่ารูปทรงมันน่าจะเป็นหลังคาได้ถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยไอ้เลโก้พวกนี้มันไม่มีตัวสามเหลี่ยมอ่ะมันจะมีอย่างอื่นเป็นหลังคาได้ไหม
ไม่ได้
เออเห็นไหม
ลูกโป่ง เดี๋ยวกติกามีอยู่สี่อย่างอย่างนี้สองมือ สองมือนะในเนี้ยค่อยๆคิดมีใครตกพื้นไหม ไหนใครตกแล้วยกมือ หนูตกแล้วก็มือเดียว
มือเดียวแล้วก็ โผล่มา
อ๋อ มือเดียวแล้วลูกโป่งโดนหน้าแล้วก็ตกพื้นพี่บิ๊ท
มือเดียวค่ะ
มือเดียวตัวเล็กกับลูก ลูกสองมือลูกลูกโป่งตกใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอ่ะแล้วหนูว่าลูก
สองมือครับแล้วมันตก
แล้วมันตกสองคนนี้ ตกครับ บอกกติกาสี่กี่อย่างสี่อย่างแต่ถ้าใครทำไม่ถูกกติกาทุกคนต้องนั่งลงสิ่งที่พี่จะบอกคือมันเป็นความซื่อสัตย์ที่อยู่ในตัวของพวกหนู โดยที่ไม่ต้องสอนอะไรเลยนั่นคือสิ่งที่หนูมีอยู่แล้วเพราะว่ามันคือกฎกติกาที่หนูเคารพและหนูก็ซื่อสัตย์กับมันอย่างเช่นพี่บีตอนแรกพี่บีก็เอะใจอยู่ว่าเอ๊ะมือเดียวหรือสองมือจนสุดท้าย พี่อ๋อมันต้องสองมือตลอดคนเรามีผิดพลาดได้ไหม แต่สิ่งที่พี่พี่บีทำคือการอะไร การยอมรับ การยอมรับความผิดแล้วก็ปรับปรุงนั่งลงและยอมรับ
ปราสาทสัจธรรมเป็นปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่ไหนใครรู้ พัทยาเมื่อกี้เขาแนะนำไปแล้วอยู่ที่พัทยาพัทยาไกลจากตรงนี้ไหมลูก ไม่ไกลหรอกนะครับอนาคตเราอาจจะได้ไปเข้าค่ายลูกเสือที่โน่นเนาะอยากจะรู้ว่าคุณธรรมที่พวกเราปฏิบัติอยู่เนี่ยมีอะไรกันบ้างเราช่วยเหลือที่บ้านยังไงบ้าง
ล้างจาน
ช่วยล้างจาน
ล้างห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำ ถูบ้าน กวาดบ้าน ทำกับข้าว ทำไมเราต้องช่วยงานที่บ้าน
กลัวพ่อแม่ลำบากครับ
สุดยอดอ่ะปรบมือเพื่อนหน่อย แล้วเราโตขึ้นน่ะเวลาเขาแก่ลงอ่ะเราจะช่วยเขาได้ยังไงหนูจะตั้งใจทำงานไหม
ตั้งใจครับ
อืมจะหาเงินให้ได้เยอะๆใช่ไหมลูก งั้นตอนนี้เราก็ตั้งใจเรียนหนังสือก่อนเนาะ
ครับ
หนูมาโรงเรียนยังไง
แม่ของเพื่อนผมมาส่งครับ
แม่ของเพื่อนมาส่งขอบคุณเขาไหมถ้าเขาไม่มาส่งโรงเรียนเราลำบากไหมมาเองลำบากเห็นไหมลูกเราก็ต้องขอบคุณแสดงถึงความสุภาพอ่อนน้อมนะครับอ่ะปรบมือให้เพื่อน
สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยอยากจะให้เด็ก ก็คือพวกลูกๆที่เป็นเยาวชนของประเทศนี้ เป็นเด็กที่มีคุณภาพ เป็นเด็กที่มีความคิด เป็นเด็กที่มีความเจริญในการทำงานในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นยาเสพติดอย่าไปรู้อย่าไปยุ่งกับมันนะลูกนะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนะครับที่ให้โอกาสทีมพวกผมปราสาทสัจธรรมเข้ามาทำกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆนะครับขอขอบคุณมากๆครับผม